สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Cookie Wars นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาลองเล่น คุกกี้ที่ชื่อว่า Energy Drink นะครับ เป็นตัวที่เป็นสีเขียวๆอ่ะนะครับ ก็เลยผมจะมาลองเล่นดูพอดีผมเพิ่งสุ่มได้ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ที่จริงผมก็โพสต์ลงในกลุ่ม Facebook ของผมอะนะครับ ก็ถ้าใครที่ได้อยู่ในกลุ่ม Facebook ของผมนะสำหรับใครที่ยัง ไม่ได้อยู่ ถ้าใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Facebook ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ที่จริงผมมีกลุ่ม Facebook แล้วนะ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับเกม Cookie Run Oven Bake ก็ได้ Cookie Wars ก็ได้นะครับ เข้าไปพูดคุยกันได้เนาะในกลุ่มนะครับ อ่ะ ก็เนี่ยครับ Energy Link นะครับ ที่จริงผมไม่ได้ที่จริงมันเชิงสุ่มแหละ แต่มันเป็นคุกกี้รับประกันระดับคลาส Legendary นะครับ ก็คือ ตัวคุกกี้เนี่ยมันจะมีการแบ่งคลาสถูกป่ะ ตัว unit จะเรียก unit หรือเรียกเลือก เอยจะเรียก unit หรือว่าเรียกคุกกี้ก็ได้ แต่ของผมเรียกคุกกี้ดีกว่านะครับ ผมสุ่มได้สองตัวนะ มี Energy Link กับ อ่า ไอเนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยครับ มันชื่อว่าแผ่นดินไหวใหญ่นะครับ มันไม่เชิงว่าเป็นคุกกี้นะ แต่มันก็เป็นระดับ Legendary S นะครับ ถามว่าผมสุ่มได้ยังไง รู้สึกว่าช่วงรางวัล login นะครับ จี เอ็ม จะแจก ตั๋วสุ่ม ตั๋วสุ่มอะไรอะเป็นตั๋วสุ่มรับประกัน Legendary เลยนะครับ ที่จริงมันจะมีคลาส Epic อะอย่างถ้าเป็นคลาสไอเนี่ย อะอย่างอันเนี้ยมันเป็นคลาส Epic นะเนี่ย Epic สีม่วงนะครับ แต่ถ้าเป็นคลาสอันเนี้ยเขาที่จริงภาษาอังกฤษมันอ่านว่า My อะไรนะ T H I C เนี่ยผมก็อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกเหมือนกัน แต่ผมจะขอเรียก Legendary แล้วกันง่ายๆนะครับ ก็คือคลาสระดับสูงสุดของเกมนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดู skill ดิว่า skill มันเป็นไง จะได้เอาเจ็ดเพชรด้วยไง มา มาดูนะครับ ความสามารถของ Energy Link นะครับ เหมือนมันพ่นอะไรไปบางอย่างอะ ความสามารถมันนะ อ๋อ เหมือนให้ศัตรูมันติดพิษเหรอ เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนมันพ่นอะไรไปอะบางอย่างนะ แล้วก็เลือดมันค่อยๆลด อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ ผมจะเล่นโหมด Survivor ดีไหม หรือจะไปเล่นโหมดเนื้อเรื่องดี โหมดเนื้อเรื่องช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลย เดี๋ยวผมขอจัดทีมก่อน ก็คืออย่างที่ผมพูดแหละ มันจะเป็นตั๋วสุ่มรับประกันคุกกี้ Legendary เลยอะนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดจัดก่อนนะ อันนี้ผมก็มี S นะ แต่มันเป็น S Epic ไม่ใช่ S Legendary อะนะครับ ผมเอา เอาโดนัทอวกาศไปดีกว่า เอาตัวคาร์ดที่เป็นคาร์ด Epic อะ อ่า เอาปืนใหญ่ไปดีไหม เอาปืนใหญ่ไปแล้วกัน ผมไม่รู้หรอกว่าตัวไหนดีไม่ดีอะเพราะผมก็ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกไอ้นี้พวกเอ้ยยังไงอะช่างมันแล้วกัน เอา น่าจะแค่นี้แหละอะพอ โหผมอยากได้มากระลองโบราณว่ะ แต่มันเป็นระดับ Legendary อะ เอาใครทักเฟซมา สักครู่นะ เอาแล้วมันปิดไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวมาตะลุยโหมดเนื้อเรื่องสักหน่อยแล้วกันเนาะ ผมถึงตรงไหนละ มันมีด่านอยู่นานด่านหนึ่งที่ผมเคย cast อะแล้วผมไม่ผ่านอะ มันยากอะ เนี่ยไอ้ด่านสามขีดแปดใช่ปะ เดี๋ยวผมลองดูแล้วกันเนาะ อืม ผมเอาทีมตามนี้แล้วกัน มา ตะลุยโหมดเนื้อเรื่องนี่แหละ เนี่ย ผมติดแงกอยู่ด่านเนี้ยยังไม่ผ่านเลยที่ผมเคย cast วันนั้นอะนานหลายวันละ อาจจะเป็นเพราะว่าคุกกี้ที่ผมมีมันยังไม่ค่อยโหดอะ แล้วประเด็นคือมันมาข้างหลังด้วยไงไอ้คุกกี้ไอ้ตัว เยลลี่วอลเกอร์เนี่ยเห็นไหมมันมาข้างหลังด้วยเนี่ย มันมาดักข้างหลังด้วยอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาข้างหลังด้วย เราต้องส่งคุกกี้ไปข้างหลังด้วย ก็คือเราต้องคุ้มกันฐานให้ถึงตรงจุดเนี้ย เนี่ย Energy Link มาแล้ว เดี๋ยวลองใช้ดู เนี่ยมันจะพ่นเหมือนเป็นพ่นพิษอะ เนี่ยลองใช้ไอ้แผ่นดินไหวใหญ่ดิ มันคืออะไร อ๋อ วิแต่แรงนะ เมื่อกี้แป๊บเดียวตายอ่ะ อ่ะ ส่งไปครับ แต่มานามันผลิตช้านะ มันน่าจะมีให้อัพแบบมานาเร็วๆอ่ะ อืม ซึ่งผมไปถามน้องแอดมินมาแล้ว น้องเขาบอกว่า Energy Link ถึก ถึกมาก แต่น้องเขาก็ยังไม่ได้ตอบนะว่าพลังโจมตีมันดีหรือเปล่า Energy Link เนี่ย ผมใช้แผ่นแผ่นดินไหวแล้วกัน นี่ข้างหลัง เนี่ย แผ่นดินไหวโคตรแรงอ่ะ โอ้ย ผ่านสักทีครับ หลังจากที่ติดแงกด่านนี้ มาหลายวัน พอมี Energy Link ปุ๊บเออ มันผ่านเลยนะ แต่ผมอยากได้มากระลองโบราณว่ะ แต่สุ่มได้ยากนะ คือเอาง่ายๆครับ ถึงเราจะมีตั๋วสุ่มรับประกันรีเจเอรับประกัน Legendary เลยอะ่ะ เราก็ต้องมาลุ้นสุ่มอีกว่าเราจะได้ Legendary ตัวไหนนะครับ ตอนนี้ Legendary มันมันมีตัวอะไรบ้างอะนอกจากไอ้ Energy Link เนี่ย เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะ มันจะมีไอ้สมุดไอ้นั่นอะใช่ปะมันจะเป็นสมุด สมุดภาพของรวมคุกกี้ทุกตัว มันอยู่ตรงไหนอะผมจำได้ว่าผมเคยเปิดเจออยู่อะอ่า ทีมของฉันปะผมก็ลืมมาแล้วผมเคยเปิดเจออะมันเป็นสมุดไอ้นั้นเลยอะนี่นี่นี่อัลบั้มใช่ปะอ๋อ นี่ครับ unit Legendary ก็จะมีนักธนู นางฟ้าทะเล สาวเจ้าป่า อ่า คุกกี้อัศวินรอยัลผู้พิทักษ์ นักกล้ามใช่ป่ะ อ๋อ ชื่อว่าแชมป์นักกล้าม อันนี้เป็นสตรอเบอรี่แสนซน อันนี้เป็นจิจิ้งจอกแดงเก้าหาง เนี่ยหลายตัวนะ ที่เป็น class ไอ Legendary แต่อันนี้จะเป็น Epic นะครับ แน่นอนตัว Legendary มันก็ต้องดีกว่าสิ อืม แต่สุ่มได้ยากมาก ถ้าใครไปสุ่มในสุ่มกาชาบางทีมันสุ่มได้ยากนะ นะครับ เนี่ยผมสุ่มในเนี้ย ส่วนใหญ่ผมจะมาสุ่มตรงนี้นะ อ่า เข้าไปที่อะไรนะ อีเวนต์นะครับ แล้วก็ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจะมาสุ่มตรงเนี้ย ใช้สามพันเพชรอะแล้วผมสุ่มเกลือมากครับ ส่วนใหญ่สุ่มได้แต่คลาสที่เป็นที่เป็นเขาเรียกคลาสเลยนะ ที่เป็นสีส้มๆอะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ๋อเขาเรียกระดับ rare ถ้าเป็นคลาสสีส้มจะเรียกระดับ rare แต่ถ้าไอ้สีเทาๆเนี่ยคือ common นะครับ อืม ถ้าเป็นสีส้มนี่คือระดับ rare นะครับ ม่วงก็ epic นะครับ สีรุ้งก็เป็น legendary นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปตะลุยโหมดเนื้อเรื่องกันต่อเนาะ ตะลุยด้วยไอเนี่ย Energy Link อ่ะ แต่มันก็ถึกถึกจริงอยู่นะ อืม อ่ะสามขีดเก้านะครับ มาต่อเลย แต่มันใช้มานาตั้งเจ็ดอันอะแล้วมานามันก็ผลิตช้าด้วยไง นี่เปิดมาก็มี Energy Link เลยครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงเกมหน่อย มันก็ถึกอยู่นะ อืม ถึกอยู่ ถึกตามที่น้องเขาบอกเลย แต่ไปด่านหลังๆนี่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ ด่านหลังๆผมว่ายากอะ ด่านนี้มันไม่แอบมาข้างหลังนะ เดี๋ยวเล่นไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยผมว่าผมใช้แผ่นดินไหวดีกว่า มันมาเยอะแล้วเนี่ย อ่ะ ส่ง Energy Link ไป ผมอยากให้คุกกี้ตัวนี้มาอยู่ใน Oven Break จัง คุกกี้รัน Oven Break อะ ถ้ามาอยู่ใน Oven Break ผมไม่รู้ว่าความความสามารถจะเป็นยังไงนะ เวลาตอนวิ่งอะคะแนนจะดีหรือเปล่า ถ้ามาอยู่ใน Oven Break ก็ดีนะ ผมอยากให้มาอยู่ใน Oven Break จัง ตรงนี้ผมใช้ปืนใหญ่ดีกว่า เพราะปืนใหญ่มันยิงไกลนะ ใช่ปะ มันยิงถึงฐานปะ โอ้ ถึงฐานอยู่ ถึงตัวบอสอยู่ จะตายแล้ว นั่นแหละ พอมี Energy Link ปุ๊บ พอผ่านได้อยู่อ่ะ อืม ก็ผมอัพเต็มเวลสามสิบนานแล้วแหละ ผมก็เอา unit ยัดใส่เข้าไปอ่ะ อัพเลเวลอ่ะ เหมือนคล้ายๆเราเล่น LINE Rangers อ่ะ ที่แบบ เอา Ranger ยัดใส่เข้าไปอ่ะ อัพเลเวลอ่ะ นะครับ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นด่านบอสละ สามขีดสิบ เดี๋ยวก็จะต่อไปก็จะเข้าด่าน ด่านไอเนี่ย ห้องทดลองของวาซาบิ คุกกี้วาซาบิ เดี๋ยวผมขอดูไปเรื่อยๆก่อนนะ ตอนนี้มีถึงด่านแล้วละ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นนานไง ไม่ได้เข้ามาที่โหมดเนื้อเรื่องอะ ตอนเลื่อนมีกระตุกหน่อยนะครับ มันโหลด patch โหลดอะไรด้วย มันมีกระตุกนิดนึง บทที่แปด บทที่เก้า เอากลับมาตรงนี้ใหม่ เมื่อกี้ผมไปกดโดนอะไรวะ จะดูหน่อยว่ามัน อ๋อ ผมไปโดนตรงนี้ ต้องค่อยๆเลื่อนละ อันนี้ด่านแปด ด่านเก้า อ๋อตอนนี้ยังอยู่ที่บทที่เก้านะครับ ไม่แต่อนาคตผมว่าน่าจะอัปเดตด่านใหม่มั้งก็คล้ายๆ LINE Rangers อะ LINE Rangers มันก็อัปเดตด่าน stage หลักเรื่อยๆอะนะครับ มา ขออีกสักด่านหนึ่งแล้วกันเนาะก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ มาแล้วบอส หนอนเยลลี่ติดเชื้อ ชื่อบอสนะครับ ใกล้ถึงห้องทดลองของคุกกี้วาซาบิแล้ว เอ๊ะว่าแต่เงานี่คือใคร ตายแล้วแมลงอะไรตัวใหญ่ขนาดนั้น อ่าต้องสู้กับบอสนะครับ นี่ผมส่งไปตรงนี้เลย เราต้องการบอสเอาไว้เนาะใช่ป่ะ นี่ใช้แผ่นดินไหวเลย เฮ้ยอัศวินมันมานี่แล้ว ส่งมังนี้ก่อน อ่ะ เฮ้ย อัศอัศวินมันกำลังตี โอ้โหมีพลังผักด้วยโอ้โหแล้วมันมันเริ่มมาเยอะแล้ว มันเริ่มมาเยอะโอ้บอสตายพอดี อะไรเนี่ย ดูนั่นห้องทดลองของคุกกี้ด็อกเตอร์วาซาบิ ข้ามทะเลทรายมาเกือบละลายหมดซะแล้ว ข้างในห้องทดลองน่าจะปลอดภัยเข้าไปดูกันเถอะ อ่า level up นะครับ เลเวลสิบเจ็ด อ๋อมีตั๋วสุ่มอะไรด้วย เดี๋ยวไปดูดีกว่าวะ อ่าก็ถึง stage สี่ละ อ่ะเดี๋ยวคอยต่อกันในคลิปหน้าแล้วกันเนาะเป็นไปได้ไงดูเหมือนว่าข้างในห้องทดลองก็จะโดนไปแล้วนะ คุกกี้ด็อกเตอร์วาซาบิจะโอเคไหมเนี่ย ด็อกเตอร์อาจจะอยู่ที่ไหนสักที่ในห้องทดลองลองค้นดูกันเถอะ ความรู้สึกหน้าขนลุกนี่มันคืออะไรกัน อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้กันเนาะแค่มาลองคุกกี้ เอเนอร์จิ๊ดริ้ง เฉยๆนะครับ ในคลิปนี้นะ ที่จริงผมมีตั๋วสุ่มในกระเป๋าเยอะนะตั้งแต่ตั๋วสุ่มเนี่ย ที่จริงตั๋วสุ่มพวกนี้มันจะสุ่มตั้งแต่ ระดับ Epic อ่ะ มันไม่ใช่ตั๋วสุ่มรับประกัน Legendary อ่ะนะครับ ถึงสุ่มไปผมว่าก็สุ่มได้แต่ Epic อ่ะ อันนี้ตั๋วสุ่มขั้นต่ำ Common อ่ะ มันจะมีบอกขั้นต่ำนะว่ามันจะสุ่มขั้นต่ำระดับอะไร โอ้อันนี้ตั๋วสุ่มสมบัติ ผมลองใช้เลยแล้วกัน จะสุ่มได้เลย โอ้ เป็นคลาส regen อย่างนี้เขาเรียกคลาส legendary ป่ะมันออกเป็นสีรุ้งนะ มงกุฎ มงกุฎมรกตมันทำอะไรได้อะ ดูไปดูก่อนดิ สมบัติ สมบัติที่มีก็เกลือ speed การโจมตี unit อ๋อเป็นบวก บวกการโจมตีของ unit ก็คือตัวคุกกี้อะเนาะ อ๋อเราสามารถอัปเกรดได้ อ่าเอาคลาสต่ำๆใส่ไปเลยแล้วกัน อ๋อช่วงนี้เป็นช่วงอีเวนต์เหรอ สามารถลด มันจะลดราคาอัปเกรด อ่ะ โอ้โหมีอัพแบบล้มเหลวด้วย อ๋อมันจะมีอัตราการบอกครับว่า อัตราการอัพเนี่ยโอกาสติดมันกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะไอตัวเลขนี่คืออัตราความสำเร็จใช่ป่ะน่าจะใช่เนาะ เฮ้ย หกเปอร์เซ็นต์ติดเฉยเลย ผมว่าน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์อัตราความสำเร็จอะแหละ หกเปอร์เซ็นต์ติดเฉยเลยครับงง เนี่ยมันจะบอกอัตราเปอร์เซ็นต์เนาะว่าโอกาสติดมันกี่เปอร์เซ็นต์ อ๋อเราสามารถใช้เพชรในการอัปเกรดทันทีได้ครับอัตราอัปเกรดคือติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่จำเป็นต้องใช้วัตถุดิบ โหแต่ใช้เพชรแพงอ่ะ ผมว่าใช้วัตถุดิบดีกว่า อันนี้โอกาสติด หกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมได้บวกสองแล้ว วัตถุดิบหมดละไม่มีละ มามาดูดิจะติดกี่ชิ้น ล้มเหลว ล้มเหลว หกเปอร์เซ็นต์ มันติดยากนะ เนี่ย มันแล้วแต่ดวงนะบางที หกเปอร์เซ็นต์ มันก็ติดนะ โอ้ รอบนี้ หกเปอร์เซ็นต์ ติดแค่ชิ้นเดียว ตอนนี้ได้บวกสามละ เดี๋ยวผมติดตั้งสมบัตินี้ก่อน อ่า เอาเปลี่ยน เปลี่ยนมาแทนนี้แล้วกัน เปลี่ยน อ่ะ ติดตั้งเรียบร้อย อ่ะ ก็เอาไว้เท่านี้กันเนาะสำหรับเกม Cookie Wars นะครับ ก็ยังไงก็เพื่อนๆมีคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ Energy Link ก็ดีนะนะครับ แต่ผมอยากได้ Legendary ตัวอื่นมั่งอะอย่างพวกมีตัวอะไรมั่งนะ มีตัวอะไรมั่งนะ ถ้าเป็น Legendary อะเดี๋ยวไปดูที่อัลบั้มก่อน อ่า ตอนนี้ตัวล่าสุดจะเป็นตัวนี้ใช่ปะ ตะเกียง เยลลี่ตะเกียงแสงจันทร์ แล้วก็มากะลอง ตัวล่าสุดเป็นมากะลองเนาะ อืม มากะลองก็อยากได้นะ อืม แล้วก็จะมีเนี่ยหลายตัว Legendary ขอบอกเลยว่ามีหลายตัวมากนะครับ อ่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้เนาะสำหรับเกม Cookie Wars นะครับ ก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วย แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ